โอเค ลองดูนะครับ รัดฟอร์ดเจ็บ ตัวเนโบ โดนแบน ตัวเนโบให้แม็กควาย กองหลัง เมาส์ เมาส์มีปัญหานะครับ โอเค รัดฟอร์ด ให้กานาโช เฟลิกแทน เอฟเอคัพกับเชลซี โอซิมเฮม ให้อีวานแล้วกัน บอลถ้วย นอกนั้นน่าจะเป็นทีมเดิมนะครับ บรูโน่ให้เวียดดีกว่า เวียดอยากลงเล่นเยอะๆนะครับ มีนูราม ให้ดาวิด ขวาก็คงเป็นฟิมปงเหมือนเดิมครับ โคเบลเรายัง ไม่หายเจ็บ อีก4วันนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ เป็นคุณครู เซอร์ลิง มูลิก โอเค ไปกันเลยนะครับ เราให้ความสำคัญเกมในบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเร่งเกมสักเล็กน้อยนะครับ อยู่บุกขึ้นมา โอ้ สวนขึ้นมานะครับ เชลซี แมนยูตัดบอลได้ ตอนนี้เชลซีครองบอลมากกว่านะครับ เวียดได้ใบเหลือง ฟรีคิกของเชลซีนะครับ โอ้ชนคาน เด้งกลับมาก็ยังเข้าทางเชลซีนะครับ อีวานสกัดออกข้างเป็นลูกทุ่มของเชลซี เจมส์ทุ่มมา ดาวิดสกัดมาได้ยังเข้าทางไคเซโดนะครับ เชลซีครองบอลต่อบอล หาช่องเจาะแมนยูนะครับ เชลซีทำเกมต่อเนื่อง สตาร์ลิง มูริก โอ้โห เอ็นคุณครู ล้ำหน้านะครับ โอ้โห ลูกากูก็อ๋อมาอยู่เชลซีแล้ว นะ ดูอันตรายนิดหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วเชลซี มูริก เชลซีแมนยูตัดบอลได้ ดาวิด โมเซล่า กลับที่โมเซล่า ฟิมปง ลากเข้ามา เปิด ซูเล่ ติด โอ้ยเวียดไม่ได้วอลเล่นะครับ โมเซล่าทำฟาวล์ เป็นฟรีคิกของเชลซีนะครับ เป็นคุณครู โอ้ เปิดมาติด โอเบอร์เปกโน่นะครับ กับทีมแม็กควายฟิมปง ซูเล่ลากมา ลากเข้ากลาง เมนูซูเล่ เมนู ได้เปิดไหมเปิดโอ้โหเปิดไม่ตรงนะครับ จริงๆลากมาสวยแล้วนะครับยังบุกของแมนยูนะครับกานาโชลากมาเปิดฉลับ ลูกแต่มุมแมนยูนะครับ ดาวิดเปิดเต็มมุมมา กานาโช ลากเข้ามา ยังสกัดออกมาได้ แมนยูพยายามขึงนะครับ ดาวิด เมนู ลากมาเปิด เก็บบอลมาหน้าให้เชลซี เป็นเกมบุกของเชลซีบ้างนะครับ ลูกากูมาถึงสเตอร์ลิง ลูกากู โอ้โห ไคเซโดวอลเล่นะครับเข้ามือผู้รักษาประตู เวียดตัดบอลกลับมาวอลเลกาโน ไมโน แม็กควายเปิดมายังได้อยู่นะครับ ไมโนเปิด มูเซล่า โอ้ไมโนเวียด ดาวิดวอลเล่โอ้โห super save นะครับ เป็นลูกเตะมุมแมนยู ดาวิดเปิดมา ไมโนกานาโชโอ้ย ตอนนี้มีโอกาสเท่ากันนะครับ ทั้งเชลซีและแมนยู อันนี้เล่นในบ้านแมนยูนั่นเนี่ย เชลซีแต่บอลได้ซูเล่ ลากมาเองโอ้ยโดนซ้อนสองนะครับ ตัดบอลไปได้ไคเซโด มูริก ฟิมโปงตัดบอลมา เปิดให้กานาโชลากมาฮะโอ้โหพื้นที่ยิงนะครับแต่วอลเล่ข้ามคาน รีบยิงไปหน่อยนะครับ มาอยู่ลูกฟรีคิก ซูเล่เปิดมา โอ้ ยังดีดาวิดมาช่วย เก็บบอลได้นะครับ ฟิมปง ลงล่างมาสุดเส้นเปิด สกัดออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมแมนอยู่ นะขอเปลี่ยนก่อน แม็กควายก็มีปัญหาแฮะ โอเคไปกันต่อนะครับเดี๋ยว เพิ่มตรงนี้สักหน่อย โอเค ลูกเตะมุมแมนยู เวียดเปิดขึ้นมา โอบาเปโนเก็บมันได้ ไมโน เปิดมาทางซ้ายโอ้ยติดดาวิด เอ็นคุณครูเก็บบอลได้โอเคทำเกมสวนกลับขึ้นมานะครับโอ้ลากเข้ามาสเตอร์ลิง โอ้ แมนยูตัดบอลได้ เชลซีทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็กลับหลัง โอ้เชลซี ต่อบอลค่อนข้างแม่นนะเห็นคุณครูมาแล้ว ครูลากมาเองโอ้โหหลบมา เวียดยังสกัดไว้ได้นะครับอ๋อยังตามไปเก็บบอลได้ด้วยครับ เปิดมาให้คานาโช คานาโชเปิดมาโอ้โห เปิดบอลสั้นไปหน่อยนะครับชีเวลโอเล่ ฉลับนะครับออกหลังไปลูก เตะมุมของเชลซี ชีเวลเปิดมา เอา จุดโทษเลยเหรอ โอ้จุดโทษ งานงอกแล้ว ลูกากู โอ้ลูกู โคตรโหดด้วย โอ้โหเรียบร้อยครับ เชลซีนำแมนยู 1-0 นะครับ พุ่งถูกทางแต่โหยิงแรงนะครับไปไม่ถึงไปไม่ทัน โอ้เสียงดังเชียว โอเคนะครับ เรามาเรียนต่อ เดี๋ยวนะ เชลซีทำเกมขึ้นมา ล้ำหน้าไหม โอ้ไม่ล้ำด้วย เป็นลูกเตะมุมของเชลซีนะครับ เดี๋ยวนะ โมเซียล่า โมเซียล่าซ้าย อินไซ เป็นบรูโน่นะครับ โอเค ประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ เชลซีไปมา บอลออกหลังไปเลยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะครับ เป็นสั้นๆ ทาโอ้ยโดนตัดบอลได้โมริก ยังช่วยสกัดไปได้นะครับฟิมปง เดี๋ยวยิงคู่เปิด มูริกหาช่อง โอ้ยโดนเอวานเฟอร์กูสันนะครับตัดบอลไปได้ บุกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเชลซี เซอร์ลิง เปิด อ้าวลูกากู โอ้ย ยิงไป2ลูกเลยนะครับ แมนยูแย่แล้ว โหโล่งเชียว เอาละ งานยากละ โอ้โดนตัดบอลไปอีกแล้ว เวียด โอ้โห อีวานเฟอร์กูสันครับพยายามวอลเล่แต่ก็โดนบล็อกออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมแมนยู ดาวิดเปิดเตะมุม ครบเวลาบาดเจ็บ4นาทีครับครึ่งแรก จะเป็นงานยากแมนยูแล้วนะครับ มุสลาเปิด อย่าง super save นะครับ อยู่ลูกเตะมุม เปิดมา ทาเก็บบอลได้ คาราโช ไม่ควายโอ้ฟิมปง โหจับบอลยาวอีก หมดครึ่งแรกเชลซีนำแมนยูอยู่ 2-0 นะครับ โอ้โหหนักเลย บอกได้คำเดียวว่าหนัก อีวาน ผู้แบกทีม โอซิมเฮม กองหลัง โอเคลองดูก่อนนะครับ ปุก ครึ่งมาต่อครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังเชลซีเคลียร์เริ่มเกมก่อน อ้าวดาวิด จัดไปเลยนะครับ อ๋อ กรรมการบอก ใจเย็นๆใจเย็น มาลุยกันต่อ อาจจะต้องโยนแล้วแหละ แมนยูทำเกมขึ้นมาครับไมนู อีวาน ขอล่ามาโอ้โดนสกัดโอ้เจ็บเลย โอ้งานงอกอีก เฟลิก เดี๋ยวนะ เฟลิก ซ้าย ขวาก็ได้ ยังไงดี อ่ะลองดู ดาวิด แมนยูตะบันได้ พิมปง ส่งลากขึ้นมา เปิด โอซิมเฮม ข้ามคานนะครับ อยู่ในลูกทุ่ม บูโน่ไมโนเวียด เวียดจ่ายติด เกมสวนกลับของ เชลซีนะครับ สลิงโอ้ ลากมาเปิด ช่วยสกัดออกหลังนะครับ เป็นลูกเตะมุมของเชลซี เบอร์10ไปมา โอ้ยชนเสานะครับ ทำออกไปเองครับเป็นลูกทุ่มแมนยู โอกาสยิงเขาเยอะกว่าตรงกรอบเยอะกว่าเราด้วยนะครับ เชลซีทำเกมบุกมาอีกแล้วนะครับลูกากู เซอร์ลิง ลำหน้า แมนยูทำเกมมาบ้าง ดาวิด เมนูโอ้ยเมนูใจโอ้โหใจไม่แม่น ยังเป็นลูกเตะมุมของเชลซีนะครับ ดูท่าแล้วน่าจะ ไม่รอดนะครับแมนยู ยังไงเราก็ต้องสู้นะครับ เชลซีแต่บอลไปได้ทำเกมมาอีก โอ้กลับไปที่ผู้รักษาประตูเลยนะครับ เอาแล้วโมเซล่า ยิงตีเสมอมาได้นะครับ ซ้ำมงแล้วเซฟได้นะครับแล้วยังซ้ำ เข้าประตูไปครับ ตามมาเป็น 1-2 ครับ มายังนกหวีดยังไม่เป่ายังไม่จบเกม เรายังมีความหวังครับฟิมปงแต่บอลไม่ได้ ลุยมาต่อ เปิด โอ้ยไม่ถึงมูเชล่าเก็บบอลได้เปิดกลับมาเวียดเปิดโอ้ยติด มูเชล่า เปิดกลับมา ติดลาเวีย อยู่ลูกทุ่ม เฟลิก ฟิมปงเปิด ดาวิดเก็บมันได้วอลเล่โอ้โหฉลับ ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ โอ้ย บูโน่เปิดมา เฮ้ยบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มแมนยู ฟิมปงทุ่มมา โอ้โหสกัดเปียดโอ้ยเก็บบอลมงไม่ดีนะ เกมส่วนกลับของเชลซีลูกากูลากเข้ามาเปิดให้สเตอร์ลิง เปิดโอ้โหยังช่วยสกัดออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของ เชลซี เองของกูเปิดมา ยังไม่พ้นนะครับ พาเมอร์เก็บบอลได้ 70 กว่าแล้วหายไปไหนหมด เชลซีเลยลูกทุ่มครับ เอนโซ โอ้เปลี่ยนตัวมาเพิ่มนะครับเชลซี ก่อนอื่นแมนยูต้องตัดบอลกลับมาเล่นให้ได้ก่อนนะครับ เอนโซ พาเมอร์ เอ็นกูอุ้ยแจ็คสัน โอ้โห โอ้สกัดจะไม่ดีนะครับ โดนเลย พาเมอร์ เป็นคุณครู แจ็คสันโอ้ ยิงฉลับ งานงอกงานยาวเลยนี่ แม็กควาย แล้ววิด ได้ใบเหลืองไว้ครับ เป็นฟรีคิกของเชลซี โอ้ บรูโน่ลากมาเปิด เฟลิก ฟิมปง ลากขึ้นมาเอง เปิด โอ้โหโมเซล่ามาจากข้างหลังครับมงข้ามคาน โอ้ นักเตะเชลซีนี่ เจ็บขึ้นหลายตัวเลยนะครับ อยู่ลูกทุ่ม โมเซล่าโอ้ยโดนเจมตัดบอลไปครับพลิกเกมสวนกลับ นำหน้า อยู่เล่นสั้นนะครับดาวิดเปิดมาเวียด โอ้โหเปิดบอล เร็วแต่ไม่ตรงนะครับอ้าว โอซิมเฮม ฉกฉวยโอกาสครับลูกนี้ โอซิมเฮมชอบมากเลยนะครับ แต่จริงๆมันน่าจะ 2-2 ไง ไม่เป็นไรอีกลูกหนึ่ง ฉวยโอกาสแบบสุดยอดเลยนะครับโอซิมเฮม เรามาดูกันครับ อีกหนึ่งลูกนะครับ ฟิมปงสบันได้ บุก โอ้โหโดนสไลด์สักตัดมาเป็นเกมสวนกลับของเชลซีแม็กควายเคลียร์บอลออกไปก่อนนะครับ แม็กควายแต่บอลได้ ยังไงกลับมาฟิมปง เฟลิก บูโน่ ฟิมปง ขึ้นไม่ได้ เมนูเวียด โอ้ยโอซิมเฮม อ้าวล้ำหน้าเหรอ ทำไมไม่ได้เตะมุมอ่ะ ทดเวลาบาดเจ็บ8 นาทีนะครับ โอ้ฟรีคิกของเชลซี เข้ามือผู้รักษาประตูแมนยูนะครับ เปิดยาวขึ้นมา เอาจะเมมงมามูชนะเก็บบอลได้ ลากขึ้นมา กลับมาที่ดาวิด เปิดแม่นๆเปิดมา โอ้ย เจ้าเฟลิกเก็บบอลไม่ได้ โอ้ย ยังอยู่ยังบุกอยู่ โอเทม เปิด เอาหน่อยเอาหน่อย แม็กควายเวียด มูเซล่า โอ้โหล้ำหน้า โอ้ยไกลแล้วไกลแล้วบุกต่อ บูโน่ เปิดฟรีคิกไม่ดีนะโอ้โหโดนสวนโอ้โหมากัน 3-4 คนแล้วนะ แจ็คสัน ยังช่วยกันสกัดมาได้ มูเซล่าเอาโอซิมเพมมา เอาคืนไม่ได้ เวียดมูเซล่าโอ้ยได้ฟรีคิกนะครับ ดาวิดเปิดมา โอ้โห มูเซล่าได้มงครับข้ามคาน ยังมีเวลา เปิดยาวขึ้นมาเชลซี อ้าวเอ็นคุณครู โอ้โห super save นะครับ น่าจะดึงช้าแน่เลย ว่าแหละ อีก2 นาที ได้ไหม โอ้โหมงไม่ตรงกรอบนะครับอ้าวสู้ต่อ อีก1 นาที แมนยูลูกทุ่มนะครับ เป็นปงเปิด โอ้โห โอ้ยยิงเบาๆก็ได้ แย่แล้ว โอ้โห เกมสุดมัน ตามไม่ทันนะครับ ไม่น่าเสียบอล เสียประตูเร็วนะครับ